ลายมือต่อไปนี้นะครับ ท่านผู้หญิง ถ้าไม่ได้ดูแล้วจะเสียใจ หรืออาจจะเสียใจนะฮะ
อืม
เพราะ ท่านอาจจะพลาดก็ได้
อืม
นะครับบางคนเห็นหน้าเฮ้ยโอ้โหบางคนหน้าหน้ามาสุขุมนะอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืมอืมอืม
อย่างที่เป็นข่าวหลายๆท่านนะบางทีไปนัดเจอนู่นเจอนี่ใช่ไหม
ค่ะ
ที่ไหนได้โอ้โห
อืม
นะครับ
อืม
ก็เรียกว่า
อย่างที่เป็นข่าวนะ
ใช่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 อย่างที่เป็นข่าวนะฮะ
อืมอย่างที่เป็นข่าวเยอะแยะอืม อืม
อ่า แต่ท่านท่านผู้หญิง มีวิชาอะไร <laughs> นี้อยู่กับตัว
อืม
ก็อาจจะรอดตัวได้นะครับนี่นะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่นะฮะยกตัวอย่างนี้นะครับ
อืม
เป็นลายมือของบุคคลซึ่งอันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงครับ
อ่ะมาดู
คนคนนี้
นะคะ
อืม
คนนี้นะคะเจ้าชู้เนินสุขอูม
ครับ
เป็นเจ้าชู้ที่เอาจริงนะเจ้าชู้ยักษ์ นะคะ เจ้าชู้ยักษ์สังเกตดูได้ว่าเขาเซ็กจัดเพราะอะไร
อืม
นะคะ เขาเซ็กเซ็กจัดเพราะอะไรเห็นไหมคะให้ดูเนินสุขเลย
อืม
นะขอดูลายมือก่อนเนินสุขเขาอูมมากเลยเห็นไหมคะ
ใช่ใช่
อูมคือวงสุขเส้นวงสุขเนี่ยออกไปเยอะเกือบครึ่งมือแล้ว
อืม
แล้วตรงนี้ก็อูมขึ้นมาไม่จำเป็นที่จะต้อง เป็นคนอ้วนก็ได้ถ้าเป็นคนผอมวงสุขก็จะออกมาตรงนี้แล้วก็จะห้อยอยู่ตรงนี้
อืม อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เนินจันทร์ตรงนี้คือเนินจันทร์อูมขึ้นมารับ
อืม
นะคะแล้วเส้นชีวิตคือการควบคุมอารมณ์
อ๋อมันต้องดูคู่กันนะฮะ
นะคะ ค่ะก็หมายถึงว่าความต้องการทางเพศมาแล้ว
ครับ
การระงับอารมณ์ก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ
อืม
แล้วก็ คุณก็ดูว่าเขาเป็นคนอย่างนี้ไหมเนินสุขเป็นอูมอย่างนี้ไหม
ครับ
เส้นชีวิตสั้นไหม ถ้าฝ่ามือแดงหรือออกสีชมพูแสดงว่าสุขภาพก็เต็มที่อันตราย
ครับ
นะคะพอเราดูปุ๊บเราจะเห็นเส้นจากอังคารต่ำวิ่งชนแล้วหาย
เออนี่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 ตัว
อันนี้ตัวสำคัญนะ
อันนี้สำคัญมากนะครับ
นะคะชนแล้วหายชนแล้วหายบอกได้เลยว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้รักใครจริง ฟันแล้วทิ้ง
โอ้
ต้องเปลี่ยนชื่อให้เป็นฟันดะ
โอ้
ฟันดะ
ฟันไม่ฟันแล้วทิ้งอีกต่างหาก
อ่ะ ฟัน
ชั่วจริงๆเฮ้ย
เขาอะไรกันเนี่ยที่เขาจากไปแล้วเธอก็ทิ้งทิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว มัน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 เส้นที่ที่ที่ออกมาจากเนินอังคารต่ำนี่นะฮะ
อังคารต่ำอ่าแล้วมันก็อ่าใช่วิ่งออกไป
วิ่งออกมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วแล้วมันขาดขาดหายหายยังไงฮะ
มันหายคือมันเงื้อปืนมันจะยิงแล้วมันไม่ตัดไม่ตัดเป็นตัววีไง พอมันฟันแล้วมันก็ถอยฟันแล้วมันก็ไป
อ๋อ ตีความว่าไอ้นี่
ไม่รักใครจริง
อ๋อมันฟันแต่มันฟันใช่ไหมฮะ
ฟันแน่นอนแล้วแต่ว่าจะได้ฟันหรือไม่ฟัน
มันฟัน อ๋อแต่มันมุ่งฟันว่างั้นเถอะแต่มันอาจจะฟันไม่ไม่สำเร็จก็ได้
ใช่ อ่ะก็อยู่ที่คุณนี่
แต่มันมุ่ง ใช่ไหมฮะ
นะคะ
นี่นะฮะ
แล้วคนนี้จะเป็นคนอะไรคะ
เออ
ล่องผิวหนังหยาบ
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นกูต้องการตามอารมณ์เท่านั้นแล้วเรื่องอื่นไปแก้กันข้างหน้าไม่ละเอียดรอบคอบ
อืม ใช่ใช่
และเป็นคนใจกว้าง เห็นไหมฮะเพราะเส้นใจกับเส้นสมองห่างกันแล้วร่องผิวหนังยาวเป็นคนใจกว้างกล้าได้กล้าเสีย
อืม ก็ได้ก็เสียด้วยบางทีมันใจกว้างนี่เปนะเปสาวนะฮะ
เป
ผู้หญิงมาคิดว่าโอ้โหดูนะฮะ
อืมค่ะ
ก็เรียกว่าอาจจะโดนหลอกง่ายๆเลยจริงๆแล้ว
ใช่ แล้วอาจจะเสียรวยเสียรวย
เออ
เสียจะมีหอยอะไรเนี่ยนะคะ
อ้าว
เนี่ยเห็นไหมเงินนี่ก็ไม่ค่อยจะหาได้เท่าไหร่มาแล้วก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านเสียรวยเสียรวย
เออ นะฮะเออนี่ก็เตือนนะ อันนี้ก็เรียกว่า
รวยไม่จริง
เออ
นะคะอืม
ครับอันนี้เราเรียกว่าเอามาเตือนใจเพราะว่า
ใช่
ผมพอดีเพิ่งเห็นเป็นข่าวนะฮะที่ว่าเป็นอะไรนะนักแสดงสาวก็เพิ่งโดนหลอกมา
ใช่ หลอกว่าไงคะ
ก็ก็เนี่ยหลอกเข้าโรงแรมหลอกเข้าอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ่ะแล้วไปกับเขาทำไมอ่ะ
ก็เขาจะไปคุยเรื่องงานไงแล้วก็มอมยา
แล้วทำไมต้องไปคุยในห้องอ่ะ
ก็ตอนแรกมันอยู่ในห้องตอนแรกไม่อยู่ตอนแรกเขาก็มอมยามอมอะไรเงี้ยให้กินยาให้กินอะไรไป
อืม อืมอืม
แต่ก็เข้าคุกแล้วผู้ชายก็เข้าคุกไปแล้วนะครับ
ก็ต้องระวัง
ก็ต้องระวังนะฮะ
ต้องระวังหน่อยนะคะต้องระวัง
เพราะบางคนนี่บางทีเห็นหน้านะบางคน หน้าตาดูไม่หื่นนะดูไม่ออก
ค่ะ
ดูไม่ออกเออ ถ้า
เอ้ยลายมือนี่เหมือนคุณเก่งนะ มือคุณเก่งก็เปล่าเนี่ย
ไม่ใช่คนละมือ คนละอย่างเลย
<laughs>
คนละอย่างเลยครับไม่มีไม่มีคนละอย่างนะคนละคนละมือครับคนละมือให้ดูคนละคนละคนละมือคนละ
อ่ะนะคะเนี่ยนะคะเรารู้ปุ๊บนะคะจะทำให้เราระวังตัวได้นะคะโอ้ยพี่รวยพี่ทำธุรกิจอย่างนี้
อ่าให้ยืนยัน นะ ครับ ใช่ใช่ใช่
อืมมึงมึงรวยไม่จริงนี่หว่า
อืมใช่ใช่
<laughs>
นะครับอันตรายมากอันตรายมาก
ใช่ไหมฮะ เออเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าเรียนลายมือปุ๊บเนี่ยเราจะรู้หมดเลยว่าไอ้คนนี้มันพูดความจริงไหม
อืม ครับ
นะคะนิสัยเป็นยังไงไม่ต้องอ้าปากหรอกนะคะมองหน้าก็รู้ถึงลำไส้แล้ว
อืม
<laughs>
จริงใช่ไหม
จริง
เออนะฮะ ขอพี่ขอย้ำเตือนนิดหนึ่งนะครับว่าสำหรับท่านผู้หญิงนะฮะ วิธีดูที่ดูที่ง่ายสุดก็คือหนึ่งดูที่เนินสุกนะฮะว่าคนนี้อุ้ม
เรารู้เลยนะอ่ะ
อุ้มผิดปกติหรือเปล่า
นะเอาอย่างนี้นะคะเอาอย่างนี้
นะฮะ ครับ
สมมุติว่ารักกันจริงแล้ว
เออ
นะรักกันจริงแล้ว
ครับ
ดูที่มือซ้ายนะ
ครับ
เขาบอกว่า เขาจะมาขอ
อืมครับ
นะคะเขาจะมาขอ แต่นี้ อายุเราเท่าไหร่ล่ะ
อืม
นะคะอายุเราเนี่ยสมมุติอายุเราสามห้า
ครับ
เราไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเลย
เออ
นะคะแต่มีผู้ชายคนนี้เรารักกันแฟนบอกว่าจะมาขอ
ครับ
นะคะเดี๋ยวเขียนใหม่ แฟนบอกว่าจะมาขอแล้วนะเตรียมตัวได้เลยเหมือนที่ผู้หญิงโดนไหม้ขันหมากเงี้ย
อืม
นะคะเขาบอกเขาจะมาขอมาขอแต่งแล้ว
อืม
คนที่จะแต่งงานเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงบ้านหรือย้ายบ้านไหม ต้องย้ายสิเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย
อืม ครับ
นะคะถ้าเขาจะมาขอเราจริงเราถ้าความรักสมหวังมันจะต้องมาอย่างนี้เลย
อ
ผ่านเป็นตัววี
ืมอืม
และเสาย้ายก็อ่านว่าความรักของคุณสดชื่นเหมือนยืนอยู่บนเนินเขาและได้ย้ายที่อยู่อาศัย
อืม อ๋อ
อย่างนี้ขันหมากมาแน่
อื
แต่เราไปดูนะเราจะกะเลยว่า
ม
เขาบอกสมมติว่าเขารับปากเราอีกสองปีก็จะมาเราก็วัดไปเลยสองปีตรงนี้อ่านดูนะฮะต้องขยายถึงจะเห็น
ครับ เออ เออเออ
เส้นเสามือซ้ายเห็นไหมฮะ
ครับ
มันขาดตอนตรงนี้เห็นไหม
อืม
ออกมาจากเพศตรงข้ามทำให้เกิดวิกตอรี่ย้ายบ้านเพราะความพอใจจากเพศตรงข้าม
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
โอเค
อืม
อันนี้สมหวัง
ครับ
ไม่ไหม้ขันหมาก
อืม
แต่ถ้าไหม้ขันหมาก สมมติจุดอายุอ๋อโทษ
ต้องมือซ้ายนะดูที่มือซ้ายนะครับ
มือซ้ายค่ะมือซ้าย
ดูมือซ้ายนะ
นะคะเพราะมือซ้ายเป็นเรื่องส่วนตัว
ครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวดูมือซ้าย เส้นเสาอยู่ตรงนี้ นะคะ จุดอายุสามสิบห้าเหมือนกัน
อ่า
มีเส้นนี้มา
อ่าออกมาจากเนินอังคารต่ำ
อ่ามางี้
อืม ชน
ชนแล้วหยุด
ชนแล้วหยุด
อ่า
เออ หมายถึง
มันไม่มา
มันมา
เราไม่ได้ย้ายบ้านมันนำความเอาไม้มากระทุ้งเสาเรือนเรา
อ๋อเป็นเส้นเป็นเส้นตรงๆด้วยใช่ไหมฮะต้องตรงเลยนะฮะเป็นเส้นนอนนะฮะเป็นเส้นนอน
นะคะ ตรงค่ะ นะคะ แล้วถ้ามีเส้นนี้ รับเข้ามาข้างมือตรงนี้ด้วย
เอาละสิโอ้โห อันนี้มัน
แทบฆ่าตัวตาย
หนักเลยใช่ไหม
มันไม่มาหรอกมันโกหก
เออ
เสียใจ
อืม
วุ่นวายดีไม่ดีบางคนผูกคอตายไปเลย
อืม
ให้ดูตรงนี้รู้เลยว่ามันจะมาหรือไม่มา
อืม บางทีชะตาชะตามันก็กำหนดไว้แล้วใช่ไหม
เขากำหนดไว้แล้วว่าช่วงนั้นไม่ใช่
เรา ถ้าถ้าเกิดเรารู้ก่อนล่วงหน้าใช่ไหมฮะ
อืม
ส่วนหนึ่งได้ก็คือทำใจไว้ก่อนอะไรพวกนี้
อืมแต่มีนะ มีนะคะ
อืม
อ่ะมาดูอีกตอนหนึ่ง
เอาแถมแถมอีกตัวนี้แถมเอาแถมแถมแถม
มาดูอีกตอนหนึ่ง นะคะแถม
อ่า
เป็นเด็กมหาลัยตอนนั้น
ครับ
นะคะมาหาพี่
เป็นลักษณะไหนฮะอันนี้
อ่ะนะ
เส้นชีวิต
เนี่ยมืออย่างเงี้ยมาคืออันนั้นเป็นความรัก
อันนี้
นะคะเป็นความรัก
อันนี้เส้นวาสนา
แต่ตอนนั้นอายุเด็กๆนะคะ อายุเด็กๆประมาณสิบเจ็ดสิบแปดอะไรประมาณนี้น่ะ
ครับ
นะคะ
อันนี้เส้นวาสนา
สิบเจ็ดสิบแปดเราก็ดูจากตรงนี้นะคะ ร้องไห้พูดอะไรก็ไม่ฟัง
อ๋อตัดขวางนะฮะ
หาฝางก็เป็นอย่างน้อยๆหลายปี มือซ้ายนะ
อืม
เห็นไหมจุดอายุ
ครับ
เรื่องความรักก็มาตรงนี้เหมือนกัน
อืม เส้นจากเดี๋ยวนะ
นะมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขามาหาพี่ตอนจุดนี้
อ๋อ
ตอนนี้ประมาณสิบเจ็ดสิบแปด
นอนขวางมาเลยนะฮะ
อ่ะฝางมา แล้วต่อไปเมื่อเขาอายุประมาณสักยี่สิบหกเส้นตัวนี้จะมา
อ๋อ นี่ผ่านเลยใช่ไหม
แล้วหลังจากนั้นจะขึ้นวิกตอรี่ตลอด
อ๋อ
เข้าใจนะคะ
อืม
มาถึงพูดอะไรก็ไม่เอาร้องไห้พูดอะไรก็ไม่เอาร้องไห้บอกหนูจบสักทีเถอะนะ
อืม
เอ่อทีแรกเตือนแล้วไม่ฟังพอมาถึงร้องไห้บอกจบ
ครับ
เชื่อป้านะดวงหนูยังไม่ใช่ตอนนี้ต้องไปตอนอายุประมาณยี่สิบหกชีวิตถึงจะสมหวังตรงนี้ผ่านไปแล้วคนนี้ก็ดีสู้คนนี้ไม่ได้ด้วย
อืมถ้าผ่านได้นะแต่บางคนผ่านผ่านไม่ได้ก็ไม่ถึงตรงนั้นก็จบเหมือนกัน
ต้อง ถ้าผ่านไม่ได้ก็หมายถึงว่า
อาจจะจบชีวิต
ผ่านไม่ได้ก็จบชีวิตไปนะคะ
ใช่ แต่ถ้าผ่านได้
ก็ต้อง ถ้าผ่านได้มันก็ไปถึงเส้นนั้น
คุณก็จะไปเจอตัวตัววี
ใช่
ตัวนี้เจอคนดีด้วย
อืม อ๋อทีหลังกลับมาพาลูกค้ามา
ดีเลิศ ฮะ
นะแฟนโอ้โหดีมากมีความสุข
อืม
อาจารย์จำหนูได้ไหมคะหนูจบแล้วอย่างเงี้ยบอกจำได้
เออ ครับ
ร้องไห้เป็นเถาเต่าเลยนะเธอ
อืมนี่ฮะนี่คือส่วน
ค่ะเป็นการวางแผนนะคะเป็นการวางแผนใช่ค่ะ
เล็กๆน้อยๆของประโยชน์นะฮะเป็นประโยชน์ของวิชาลายมือนะ บางคนมัน บางคนแบบ มันทุกคนนะฮะมันมีช่วงชีวิตที่ตกต่ำ
ค่ะแล้วก็บอกเขาว่า ผู้ชายที่มาตอนอายุสิบเจ็ดสิบแปดนั่นน่ะถ้าน้องแต่งงานกับเขาเขาก็ไม่ใช่คนดีนะ
อืม อืม
นะจะทนทุกข์ทรมานชีวิตที่ดีของหนูจะเริ่มตรงนี้
อ่า
ป้าพูดแล้วหนูก็ไม่ยอมฟังไปเอาเทปมาฟังสิ
ครับ
อืม เห็นไหมคะนี่คือการวางแผน
ครับ
ค่ะ
อืมอืมอืม
นะคะอืม
เรียกว่า ก็เรียกว่าทุกเรื่องทุกราวนะฮะ
ค่ะ
มาสามารถมาปรึกษา
เรื่องธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้หมดนะคะ
นะครับ ครับ โดยเฉพาะเรื่องธุรกิจพี่มณีจะชอบมากนะฮะ
ชอบเรื่องธุรกิจชอบเงินค่ะ
ส่วน อ่าส่วนเรื่องเกี่ยวกับชีวิตรักนี่
ก็ชีวิตรักก็
ช่วยได้
เชื่อได้แต่ไม่ใช่ว่าหนูมีแฟนสามคนเลิกกับคนที่สามจะไปได้คนที่สี่แล้วจะเจอคนที่ห้ามาอะไรบอกไปหาเอาเอง
เออ เออ เออ
<laughs> มาถามอย่างนี้ไม่เอารำคาญ
เออช่วยได้แต่รำคาญเล็กน้อย
นะคะถ้า ไม่ใช่ค่ะบางทีมาหลายคนตัดสินใจหนูเอาคนไหนดีถ้าเป็นศิลานีหนูคบกับกอแล้วจะไปเจอขอไข่จะไปเจอหอนกคู่
ครับ เออ เออ อืม
แล้วพี่ก็บอกแล้วไปเจอควายควายแล้วก็หนีมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ นะ
ไม่เอาอย่างนั้นรำคาญ
ครับ
นะคะคือพูดให้เป็นหลักเป็นการ
อืมอืม
นะคะเราก็มองให้ได้
ครับ
นะแต่จะมาโอ้โหคนนู้นเป็นไงเรื่องไม่ถ้ามันเยอะนะก็ใช้
อืม
เขียนชื่อใส่ถ้วยแก้วเขย่าแล้วจับฉลากเอา
เออ
ถ้ามันเยอะ
อ้าวนะครับ
<laughs> นะคะ
ก็สามารถที่จะมาดูลายมือกับพี่พัชนีได้นะฮะ
เรื่องธุรกิจเรื่องงานนะคะเรื่องเงินเรื่องการเลื่อนตำแหน่ง
อ่า เอออันนี้อันนี้ของโปรดพี่พัชนี
นะคะ เรื่องการเรื่องงานนะคะเรื่องการเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายเรื่องการเรียนเรื่องการเลือกคณะ
ครับ เออ ครับ
นะคะว่าชะตาชีวิตของคุณจะไปแนวไหนเรื่องธุรกิจจังหวะชีวิตธุรกิจอะไรที่เหมาะกับของคุณ
ครับ ครับ
ออกแนวไหนแล้วก็เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
นะคะอืม
ครับ ทุกอย่างไม่มีการสะเดาะเคราะห์ใดๆทั้งสิ้น
อ๋อไม่มีค่ะนะคะถ้าพี่สะเดาะได้พี่สะเดาะตัวเองแล้ว
นะครับ เออนะ
นะคะพี่สะเดาะเองแล้ว
ครับ
อ่าถ้าสะเดาะได้ลูกก็ไม่ตาย
อืมเออใช่
ถูกไหมฮะใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม
อ้าว ก็ จะมาดูพี่นี่ได้ทุกวันศุกร์ใช่ไหมฮะ
อ่าตอนนี้นะคะวันเดือนกันยาแล้วก็เฉพาะเดือนกันยานะคะศุกร์กับจันทร์ค่ะ
อ๋อเฉพาะเดือนกันยา ครับ ศุกร์จันทร์
นัดเวลาล่วงหน้านะคะนัดเวลาล่วงหน้าและพร้อมทั้งเครื่องบันทึกเสียงที่อยู่ในมือถือนะคะ
นะฮะ ครับ ครับ
ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ